大家好，我叫黄芊芊，我是泰国人，我喜欢摄影。สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะไม่ได้มาสอนภาษาจีนนะ แต่ว่าจะมาพูดถึงคำยืมคำภาษาจีนที่ยืมมาใช้ในภาษาไทย
เกี่ยวกับ ภาษา
วันนี้ไม่ได้มาสอนภาษาจีนนะคะ แต่ว่าจะมาพูดถึงคำยืมภาษาจีนที่ปรากฏในภาษาไทยนะคะ มีหลักการสังเกตแค่อย่างเดียวเท่านั้นนะคะ มีหลักการสังเกตแค่อย่างเดียวนะคะ ที่แบบเป็นพื้นฐานเนาะ แค่เรารู้สิ่งนี้ก็สามารถตอบได้แล้วว่าเป็นภาษาจีน ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะรู้กันอยู่แล้วแหละ ว่ามันเป็นภาษาจีนที่เรายืมมาใช้นะ แต่อาจจะเคยชินกับมันนิดนึงเนาะ จนอาจจะคิดว่าเป็นภาษาไทยก็ได้เรามาฟังกันดีกว่าว่าหลักสังเกตนี้คืออะไร หลักสังเกตนี้นะคะ คือสังเกตที่เสียงวรรณยุกต์ค่ะ เพราะว่านอกนั้นเนี่ยมันจะเหมือนคำไทยหมดเลยนะ ทั้งเป็นภาษาคำเป็นภาษาไทยเนี่ยเป็นภาษาคำโดด คำภาษาจีนก็เป็นภาษาคำโดดเช่นกันนะคะ แล้วการเรียงรูปประโยคก็เหมือนกัน ประธานกริยาบวกกรรมก็เหมือนกัน ในการเรียงรูปประโยคเหมือนกันเลยค่ะ ทั้งภาษาจีนและภาษาไทยนะคะ ดังนั้นเนี่ยจุดที่แตกต่างก็คือเรื่องของเสียงวรรณยุกต์นะคะ ในภาษาจีนเนี่ยจะมีแค่เสียงตรีกับจัตวานะ เช่นคำว่าก๋วยเตี๋ยว ก๋วยจั๊บ เฉาก๊วย แปะก๊วย เกี๊ยว อั๊ว ปุ๋ย ตั๋ว โป๊ะ เก๋ง รถเก๋ง เห็นไหมคะ เจ๊ ตี บ๊วย โอเลี้ยง เก๊กฮวย ตั้งฉ่าย กุ้ยช่าย เซียมซี พะโล้ เต้าหู้ เห็นไหมคะ คำเหล่านี้เนี่ย ที่ใช้ในชีวิตประจำวันทั้งนั้นเลยเห็นปะ นี่ครูยุ้ยพยายามเอามาที่แบบทุกคนน่าจะเคยได้ยินเคยใช้แล้วก็ใช้บ่อยๆนะคะ คำนี้เนี่ยเป็นคำที่ยืมมาจากภาษาจีนนะ เป็นคำไทยที่ยืมมาจากภาษาจีนนะคะ เพื่อเอามาใช้เรียกสิ่งเหล่านี้นะ ภาษาเหล่านี้นะเป็นเข้ามาตอนที่ตั้งแต่สมัยอยุธยาที่มีการค้าขายสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นมาเรื่อยๆนะคะ ก็มีการนำเข้าของภาษาเข้ามาปะปนมาเรื่อยๆนะคะ เลยทำให้มีการยืมนะคะในภาษาจีนก็จำนวนเยอะอยู่นะ ได้ยินนะคะ เป็นไงกันบ้างคะภาษาจีนที่อาจจะดูใกล้ตัวแล้วก็ง่ายๆ มีหลักการง่ายๆในการสังเกตแค่นี้ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครูยุ้ยด้วย แล้วเจอกันในคลิปถัดๆไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เจเจียน บ๊ายบาย